14 สิงหาคม 2523 จากวันนั้นกว่า 40 ปีที่พวกเราร่วมแรงร่วมใจกันมุ่งมั่นพัฒนา จนโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชด่านซ้าย เป็นโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชที่สง่างามมาจนถึงทุกวันนี้
มันแรงร้อนเพียงใด ให้มีฝนมากมาย แดดเปรี้ยงเผาแทบตาย อย่าไปยอมแพ้ อย่ายอมให้ลมพัดเราไป อย่ายอมเพราะความง่าย หยัดยืนสู้ด้วยใจ
แต่เดินนี่เลย
ด้วยใจที่รวมกัน
อิฐก้อนหนึ่งซึ่งถูกวางอย่างเดียวดาย มีความหมายแค่เพียงดินที่คนปั้น
ซ่อนความงามซ่อนความจริงและความฝัน อิฐก้อนนั้นของรอวันและมีค่า
อิฐหมื่นแสนที่ถูกวางอย่างสร้างสรรค์ อัศจรรย์จึงบันดาลขึ้นตรงหน้า
ก่อกำแพงสร้างบ้านเรือนตึกรางฟ้า แดดลมฝนจะพัดพาไม่มีวัน อิฐก้อนนั้นช่วยป้องกันไม่หวั่นเลย อิฐก้อนนั้นช่วยป้องกันไม่หวั่นเลย
ให้ลมมันแรงร้อนเพียงใด ให้มีฝนมากมาย แดดเปรี้ยงเผาแทบตาย อย่าไปยอมแพ้ อย่ายอมให้ลมพัดเราไป อย่ายอมเพราะความง่าย หยัดยืนสู้ด้วยใจ ด้วยใจที่รวมกัน อิฐก้อนหนึ่งซึ่งถูกวางอย่างเดียวดาย
มีความหมายแค่เพียงดินที่คนปั้น
ซ่อนความงามซ่อนความจริงและความฝัน
อิฐก้อนนั้นคงรอวันจะมีค่า
อิฐมืดแสงที่ถูกแฝงอย่างสร้างสรรค์
อัศจรรย์จึงบันดาลขึ้นตรงหน้า
ก่อกำแพงสร้างแรงสร้างดาดฟ้า
ฝนจะพัดพาไม่มีวัน
อิฐก้อนนั้นช่วยป้องกันไม่หวั่นเลย อิฐก้อนนั้นช่วยป้องกันไม่หวั่นเลย ให้ลมมันแรงร้อนเพียงใด ให้มีฝนมากมายแดดเปรี้ยงเผาแทบตาย อย่าไปยอมแพ้ อย่ายอมให้ลมพัดเราไป อย่ายอมเพราะความง่าย อยากยืนสู้ด้วยใจ
ใจที่รวมกัน
ให้ลมมันแรงร้อนเพียงใด ฝนมากมายแดดเปรี้ยงเผาแทบตาย อย่าไปยอมแพ้ อย่ายอมให้ลมพัดเราไป อย่ายอมเพราะความง่าย อยากยืนสู้ด้วยใจ ด้วยใจที่รวมกัน
อิฐก้อนไหนจะถูกวางไว้อย่างเดิม อิฐก้อนไหนจะถูกวางไว้สร้างเมือง อิฐก้อนไหน จะถูกวาง ไว้สร้างเมือง
ขอขอบคุณอิฐทุกก้อนที่ร่วมกันสร้างครอบครัวโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้ายที่อบอุ่นและสวยงามค่ะ